สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับและคลิปนี้ครับผมกำลังจะไปดู Liverpool ที่ Anfield ครับตอนนี้อยู่เมืองเชสเตอร์กำลังจะนั่งรถไฟจากเชสเตอร์ไป Liverpool ประมาณ 47 นาทีนะครับก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Liverpool ครับ
This is a security message.
ตอนนี้นะครับถึง Liverpool แลมสตรีทแล้วทุกคนเรียกว่าเป็นสถานีที่คุ้นเคยรักมากชอบมาก มีทุกอย่างได้เพราะ Liverpool Lam Street นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมไปหาอะไรทานก่อนเพราะว่าตอนนี้ 11:30 นนะครับกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมฝากกระเป๋าแล้วก็จะไปที่ Anfield ครับร้านอาหารที่ผมจะมาทานนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะทุกคนเป็นร้านอาหารจีนนะครับ ร้านที่ถูกแล้วก็ให้เยอะมากร้านเดิมนะครับ ชื่อแม็กกี้ฝูนะครับนี่ครับเป็นร้านนี้นะทุกคนผมลืมไปนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนก็เลยเปิดช้านะครับไม่หูผมมาคนแรกเลยทุกคน 11:40 ร้านเปิดเที่ยงนะครับแต่ว่าผมรออยู่ถึงเที่ยงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าโรงแรมผมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองผมต้องนั่งต่อไปที่ Anfield แล้วโรงแรมผมอยู่แถวแถว Anfield ก็เลยเดี๋ยวไปหาร้านอื่นทานนะครับ เพราะว่าเวลากระชั้นชิดวันนี้ต้องไปถึงสนามก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อไปรอเพื่อนๆเพจ Ticketchw นะนี่ครับในตัวเมือง Liverpool ครับก็คึกคักนะผมขึ้นไปกินนานโดแล้วตอนนี้ ครับร้านนี้นานโดกินไก่ทุกคน ลืมถ่ายคลิปครับหมดไปแล้ว เวลาเรื่องกินทีไรลืมทุกที ตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับเที่ยงครึ่งทุกคนกำลังจะขึ้นบัสไปโรงแรมนะครับไปเช็คอินเอาของฝากแล้วก็ไปสนามกันเลยครับ อากาศวันนี้นะครับฝนตกปล่อยๆนะทุกคนตอนนี้ตกปล่อยๆแล้ว ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าตอนแข่งขันหรือว่าก่อนเกมนะฝนจะตกหรือเปล่าถ้าตกนี่คือลำบากมากทุกคนทุกอย่างมันจะแบบ เปียกอะแต่ว่าวันนี้เรานั่งข้างบนนะครับก็ไม่น่ามีปัญหา นี่ครับก็มี ดนตรีนะครับมีของขายนะในตัวเมืองนะทุกคนอันนี้คือ City Center Liverpool 1นะครับ วันนี้ Liverpool แข่งนะครับก็จะมีผ้าพันคอสีแดงมากมายนะครับแต่ถ้าเอเวอร์ตันแข่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับฝนตกแล้วทุกคน แย่แย่เลยถ้าสมมติตกตอนก่อนแข่งนี่ รถบัสมาถึงอีกแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดรอบนี้รออีก15 นาทีก็ต้องวิ่ง โอ้ยวิ่งทุกคลิป นู่นนะครับคันนู่นนะ14 stand 5ทุกคน คนกำลังขึ้นอยู่ เพราะว่าถ้ามาไม่ทันนะครับก็ sorry ก็เขาไปแล้วเราก็สวย นี่ครับทุกคนฝนก็ตกลงมานะ แต่ว่าคืนนี้ผมอยู่แถวนี้แหละเป็นบ้านพัก ไม่เชิง Airbnb นะ เป็นโรงแรม เป็นห้องเป็นอยู่ในบ้านเหมือนเมื่อคืน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
2 hours later.
ตอนนี้ครับทุกคน วาร์ปมาอีกทีคือ ตอนนี้ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ ผมกำลังเดินไป Anfield นะทุกคนเดินไม่ไกลเลย เรียกว่าสบายๆเลยหลังเกมก็เดินกลับมาอย่างสบายนะครับ เรียกว่าถ้าโรงแรมราคาประหยัดนะทุกคนอย่างคืนนี้ผมเสียไปประมาณ 3,000 กว่าบาท ได้เป็นห้องเหมือนอยู่ในบ้านนะประหยัดเงินได้ เป็นพันอะประหยัดเงินได้แบบ 5,000อะถ้าไปอยู่ในโรงแรมอะคือแพงกว่าประมาณ 5,000 นะครับ ก็นั่นแหละทุกคนก็ต้อง ผมมาคนเดียวก็เลยอยู่โรงแรมไม่ค่อยได้หมด ทุกอันนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe สมัครสมาชิกในช่องได้นะทุกคน เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาสนับสนุนพวกนี้แหละทุกคน พวกค่ากินอยู่นะครับนี่ครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือมาถึงหน้าสนาม Anfield นะครับ ไม่ไกลเลยทุกคนเดินประมาณแค่ 5 นาทีเท่านั้นครับ เราต้องบอกเลยนะครับ ใครที่มาที่ Anfield นะครับ หาตั๋วนะทุกคน ตั๋วคือซีซั่นนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับทุกคนปัญหาเรื่องตั๋วของ Liverpool ตอนนี้นะครับ คือมันเยอะจริงๆนะ จนคนเนี่ยต้องมาต่อแถว Ticket Office นะครับ อันนี้คือ 2 ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ แต่ว่าคนมาต่อแถวเยอะเลย แต่พูดตามตรงเลยคือถ้าสมมติว่า ซื้อกับเพจ Ticketchw นะครับ ไม่ต้องมาต่อคิวนะทุกคน ผมพยายามอย่างสุดความสามารถในการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้ก็อย่างที่รู้ๆทุกคน เป็นความลับนะครับ นี่นะครับทุกคนผมเจอเพื่อนเพจ Ticketchw หนึ่งท่านนะครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อดินครับ
คุณดินนะครับ คุณดินก็ซื้อตั๋วกับเพจ Ticketchw โอ้จองล่วงหน้าเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่แบบตารางออกก็คือเอาเลยนะครับ
โปรแกรมออกเลยครับ
ก็วันนี้ก็ได้ตอนนั้นจองแบบยังไม่รู้ด้วยว่าที่นั่งจะเป็นตรงไหน เพราะว่ามันจะเป็นตั๋วแบบโควต้าเนาะว่าผมไปกดให้สุดท้ายก็ได้เป็น long lower นะครับ แล้วก็วันนี้ นะอย่างที่ผมพาทุกคนไปดูว่าปัญหาตั๋วมันเยอะวันนี้ผมก็เลยจะพาคุณดินเข้าด้วยตัวเองนะทุกคน คือปลอดภัยสุดแล้ว เจ้าของตั๋วมาสแกนเข้าให้ปลอดภัยสุดแล้วทุกคน ผมจะถามทุกคนเลยทั้งนักเรียนทั้งนักท่องเที่ยวที่เขามาดูแบบว่านัดเย็นๆหรือว่าดึกๆนะครับว่า ค่าที่พักเท่าไหร่ครับ
แป๊บหนึ่งนะ
<laughs> ขอเช็คก่อน
เช็คก่อนเพราะว่า คือต้องบอกว่าอยู่ผมมาอยู่ Liverpool นี่4 คืน
4 คืนที่เดียวหมดเลย
ใช่ครับ ที่เดียวที่เดียวกันเลย
แพงมาก
18,470
18,000 หาร 4 คืนละเกือบ 5,000อ่ะทุกคน
เกือบ5,000 นะฮะ
4,500 โดยประมาณอ่ะ โอ้อันนี้คือขนาดอยู่คืนอื่นที่ถูกด้วยนะ
ใช่ฮะใช่
มาแพงคืนนี้เนาะ
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะมาคืนวันเสาร์อาทิตย์
แพงคืนเสาร์กับคืนอาทิตย์ นั่นแหละครับทุกคนก็ใครที่วางแผนนะครับก็ จองโรงแรมแต่ล่วงหน้านะมันจะถูกกว่าอันนี้จองล่วงหน้าด้วย
ล่วงหน้าสัก
ถ้ามาจองวันนี้บอกเลยคืนละ200กว่าปอนด์ทุกคนเป็นหมื่นอ่ะจริง นี่ครับตั๋วที่ไม่มีปัญหามากที่สุดนะครับคือ hospitality นะทุกคน 100% แบบ 100% ออกเป็นชื่อทุกคนที่เดินทางนะครับแต่เสียอย่างเดียวราคาแพงมาก hospitality นะทุกคนมันแพงแบบแพงจริงๆอ่ะมันแพงกว่าตั๋วปกติประมาณ 2-3 เท่าแบบบางที 4-5 เท่าเลยอ่ะนี่ครับทุกคนคือมันจะมีเจ้าหน้าที่แบบ turnstile หนึ่งคือเยอะมากคนแบบเยอะมากแล้วนี่ตั๋วเขามีปัญหาอีกแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยอ่ะ ใช่ครับส่งคุณดินเรียบร้อยแล้วทุกคน เรียกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าผมเป็นเจ้าของตั๋วนะ คือหลังจากนี้นะครับใครที่จะมาที่ Liverpool นะคือผมก็จะ มีวิธีนั่นแหละพาทุกคนเข้าแบบว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าเรื่องปัญหาตั๋วเนี่ยมันเยอะมากๆเพราะว่าตั๋วปลอมมันเยอะนะทางสโมสรเขาเลยต้องจำกัดนะครับผมอยู่กับคุณเบคนะครับแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ
มาจากแปดริ้วครับ
<laughs> ก็คือคุณเบคตามมาจากช่องเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตามมาสนับสนุนนะครับขอบคุณมากนะครับนี่ทั้ง3ท่านคือนั่งแยกกันหมดทุกคนเลย
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่านั่งแยกจะราคาถูกกว่าแล้วว่าถ้านั่ง3คนอย่างนี้คือราคาจะแพงแบบแพงมากเลยนะทุกคนได้ครับยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าสนามนะครับ
ชื่อเบคแต่เชียร์ Liverpool นะครับ
อ๋อไม่ใช่เบคแฮมใช่ไหมครับ
ตอนเกิดไม่ตอนเกิดชื่อเบคแฮมเขาชื่อเบคแฮมตอนเกิดเบคแฮมกำลังดัง
เอาเบคแฮมเลยครับ แล้วทำไมถึงเชียร์ Liverpool ครับ
ก็ไม่รู้เป็นไงลูกครับ แล้วมาเรียนอยู่ที่
อ๋อคิดถูกแล้วครับที่เชียร์ Liverpool เพราะวันนี้เพราะปีนี้ Liverpool จะแชมป์แล้ว
ใช่
เนี่ยครับก็พา เพื่อนๆทุกคนนะครับ <laughs> พาครอบครัวคุณ เบคนะครับมาดูของภายในสนามนะครับซึ่งผมบอกเรียบร้อยว่าถ้าสมมติผมมาด้วยอย่างเงี้ยผมมีส่วนลดให้อยู่แล้วก็ใช้ของผมได้เลยนะครับก็นั่นแหละทุกคนคือ ผมก็ไม่รู้อีกว่านัดไหนผมจะมานะทุกคนแต่ว่าก็เป็นแผนถ้าใครดวงดีนะครับผมก็มาส่งถึงหน้าสนามอย่างนี้เลยครับ คือแบบดีใจทุกครั้งนะที่ได้พาเพื่อนๆคนไทยมาที่สนามนะครับคือแบบมีหลายคนมากที่มาครั้งแรกแล้วก็มาให้ผมดูแลก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนๆคนไทยได้มาดูฟุตบอลถึงสนามในทีมรักนะครับวันนี้นะคุณพ่อนั่งฝั่งไหนครับ
ทีมเยือนนะครับจำเป็นครับจำเป็น
<laughs> ไหนโชว์ตั๋วครับ
จำเป็นครับ
นี่ทีมเยือนนะครับ นี่ครับตั๋วทีมเยือนนะครับก็คือจะเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเอาเวก็คือเข้าฝั่งนู้นนะทุกคนคุณพ่อเดินเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับส่งคุณพ่อเข้านะครับเขาบอกว่ากระเป๋าไม่ได้แต่ว่า เขาแค่ตรวจนะครับจริงๆไม่มีอะไร <laughs> เห็นไหมได้ ไว้เจอกันครับครับ <laughs> ทุกคนคุณเบคเล่าซิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ก็จะเข้านะครับ แต่ก็มีปัญหามาเรื่อยๆ
ใช่ไหมคือตอนแรกบอกคนแรกบอกกระเป๋าเข้าไม่ได้แต่ว่าพอมาอีกอันนึงเราแอบฝากกระเป๋าอีกคนนึงบอกได้แต่พอจะเข้าอีกเขาจะไม่ให้เข้าอีกเพราะว่าเขาเห็นว่าพวกผมสองคนเป็นแฟน Liverpool เขาเลยคิดว่าคุณพ่อเป็นแฟน Liverpool แต่ผมก็บอกไปว่า he's Brentford fan we are Liverpool เขาจะอ๋อโอเค เรื่องเยอะ
ใช่เรื่องเยอะมาก
ถ้ามาเองนี่คือ
ตาย
ตาย โชคดีมากวันนี้ที่ผมมานะทุกคน ตอนนี้นะครับ 40 นาทีก่อนเริ่มเกมนะทุกคน ผมจะพาทุกคนเข้ามาดู fan zone ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปใน fan zone ใหม่นะครับ เพิ่งเปิดครั้งนี้วันแรกเกมแรกของซีซั่นนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่ครับภายในนี้นะครับ ก็จะมีแบบว่าฟีฟ่าให้เล่นด้วยนะทุกคน เฮ้ย FC ออนไลน์ FC ออนไลน์ให้เล่นด้วยไม่ใช่ FC ออนไลน์ EA Sport FC นะครับให้เล่นด้วยนะทุกคนใน fan zone นะมีขายอาหารมีขายเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีจอทีวี อันนี้ฟุตบอลสดนะ นัดอื่นๆนะครับ ให้ชมด้วยนะ แล้วก็เนี่ยมีเกมทุกคน มีเกมมาให้เล่นนะครับ ใครที่อยากเล่นนะทุกคน คือเล่นแข่งกันได้นะครับ นี่ด้วย คืออันนี้คือ stadium เลยครับเนี่ย แล้วก็มีดีเจมาเปิดเพลงนะครับ สุดมาก แล้วก็ในนี้นะครับมีห้องน้ำแยกให้ด้วยนะครับ รวมถึง shop นะครับ เล็กๆนะทุกคนมีขายของมีเสื้อแบบเสื้อวินเทจนะครับ ขายด้วยนะผ้าพันคอ แล้วก็มี fan zone ให้เด็กๆได้เตะบอลนะครับ ซึ่งคนที่จะเข้ามาในโซนนี้ได้นะครับ จะต้องมีตั๋วที่สามารถเข้าสนามได้นะเขาจะติดจากตั๋วนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตั๋วปลอมก็คือเข้าไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะต้องมีตั๋วถึงจะเข้ามาได้นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง stadium นะที่เขาเรียกว่าอะไรอะเซิร์ฟแฟนบอลแบบ เต็มที่นะทุกคนนะ แล้ววันนี้นะครับผมนั่งฝั่ง Main Stand Upper นะครับ นี่ฝั่งนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวรอเข้าสนามกันนะครับ นี่คือครึ่งชั่วโมงก่อนเตะนะครับทุกคน บาร์โค้ดก็ใช้ได้นะ ฝั่ง Main Stand นะครับ มีบันไดเลื่อนนะทุกคน แต่เรา ขึ้น บันได ออกกำลังกาย Main Stand นะครับ ยังเหมือนเดิมทุกคน แฟนๆก็คือหนาแน่น เพราะว่าเป็น stand ที่ใหญ่ที่สุดของ Anfield นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพาเข้าไปที่นั่งของเราเลย ผมมาคนเดียวนะทุกคน ก็เลยคิดว่าไม่กินซะดีกว่า เดี๋ยวพาเข้าไปที่นั่งเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ใน Anfield ทุกคน เดินขึ้นมาเหนื่อยมากสำหรับ Main Stand นะครับ เป็นโซน Main Stand Upper นะครับ ซึ่งที่ผมนั่งนะเป็นบล็อก U4 นะครับ หรือว่าเป็นโซน Central รอง Upper นั่นเองนะครับ ก็ capacity ของสนามนี้นะครับ ตอนนี้เปิดเต็มความจุนะครับ 61,000 ที่นั่งนะ ใน Anfield นะ ทั้งด้าน Anfield Road Upper คือตอนนี้เปิดหมดแล้วนะ ก็นั่นแหละครับ วันนี้มารอดูบรรยากาศกันว่ากับเกมแรกของซีซั่น ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ Arne Slot คุมทีมนะครับจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็ ผมไม่ได้ expect อะไรมากแต่ว่าขอชนะไปพอนะครับ แล้วก็โซนด้านหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นพวกคนดังต่างๆ Sky Sports ต่างๆนะครับ ล่าสุดเจมี่คาร์เกอร์อะไรพวกนี้ก็อยู่โซนพวกนี้นะครับ โซนนี้นะครับถือว่าเป็นโซนที่ดีที่สุดของ Anfield สำหรับผมนะ คือนั่งสบายนั่งดูสบายๆนะครับ คือมันเหมือนดูในทีวีอ่ะแต่ได้บรรยากาศสนามแล้วก็คนเยอะมากๆนะครับสำหรับ main stand upper นะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 ได้อะทุกคนที่นั่งภายในสนามนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่สบายที่สุด เพราะว่าเป็นโซนที่สร้างใหม่ได้ไม่นานนะ ไม่กี่ปีนะทุกคน ก็เรียกว่าความกว้างอ่ะดีเลย แล้วก็เก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้พลาสติกนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ แบบว่าแข็งกระด้างนะทุกคน ส่วนสนามวิววันนี้นะครับ ถึงแม้เราจะนั่งสูงนะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ คือแถวสุดท้ายเราก็เคยนั่งนะทุกคน ถึงแม้แถวสุดท้ายก็คือไม่สูงครับ เพราะฉะนั้นครับตั๋วชัวร์ตั๋วชัวร์ที่สุดนะทุกคน ไว้ใจเพจ Ticketchw รับผิดชอบทุกใบ ถึงแม้ผมจะไม่ได้มาเองแต่ว่าผมมาแน่นอนทุกคน คือเกมวันนี้สำคัญมากสำหรับแฟน Liverpool นะครับ เพราะเป็นเกมแรกเรียกว่าผมตื่นเต้น ตื่นเต้นที่จะได้ดูผู้จัดการทีมใหม่คุมทีมใหม่ใน Anfield นะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง คือเป็นโอกาสที่ดีมากที่มา นัดแรกในวันนี้นะทุกคนก็เชียร์เต็มที่ครับ Any score prediction? Yeah.
3-1.
3-1.
3-1, yeah.
Thank you. เพลงที่ผมชอบมากที่สุดทุกคน Europe, we never going to stop. From Paris out to Turkey, walking on. From Paisley we Shankly, the field of Anfield Road. We are all supporters, and we come from Liverpool. เพลงพรีเมียร์ลีกแล้วครับทุกคน เรียกว่า ขนลุกทุกครั้งที่ได้มาดูพรีเมียร์ลีก Liverpool, You'll never walk alone. Come on.
Go on. Go on. Hit him. Yes! Come on. ผ่านไปประมาณ 13 นาทีเท่านั้นนะครับ 13 นาทีทุกคน Liverpool Liverpool Liverpool. The when the rest go marching in, wanna be in the back of the when the rest go marching in. โอ้ ได้ลองยิงนะครับ เล่นสวยงามมากทุกคน นี่ครับฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็จะนั่งตรงนี้นะเบรนท์ฟอร์ดนะครับนั่งตรงนี้หมดเลยนะ มีแค่โซนเดียวนะครับ Anfield Road Lower นะ ว้าว นี่ครับสปอนเซอร์ใหม่นะครับ เป็นเว็บรับพนันถูกกฎหมายนะครับ ของ Liverpool นะ เป็น partner กันนะครับ บ้างก็ว่าไม่ดีบ้างก็ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็จบครึ่งแรกไปนะครับ เรียกว่า Liverpool ก็ตั้งแต่ลูก 1-0 นะครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรเลยทุกคน แล้วก็น่าเบื่อมาก เรียกว่าต้องมารอดูครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ว่า จากความคิดของผมแล้วน่าเบื่อแล้วก็ง่วงนอนหิวข้าวสำหรับครึ่งแรกนะ หลังจากลูกแรกก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็รอลุ้นครึ่งหลังต่อไป เว้ อาริสันนะครับเมื่อกี้เซฟทุกคนสำคัญเลย Hit it. No. คาวันโยนะครับลงมาแล้วนะทุกคนหลังจากที่ย้ายเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผมว่าล้ำหน้า ผมว่าล้ำหน้านะทุกคน เหมือนเช็ค VAR จริงเห็นแบบเวบไม่รู้ว่าใช่ป่ะ แต่นั่งดูผมก็เลยไม่ดีใจไหม ได้โก ถือว่าเล่นไม่ได้น่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่าได้ไปก็เท่านั้น อันนี้คือบรรยากาศ Anfield ในซีซั่นนี้นะครับ ค่อนข้างเงียบสงัดเพราะว่าเกมมันน่าเบื่อนะครับต่อบอลไปต่อบอลมาส่งคืนหลัง แล้วเวลาบุกก็ โอ้ มีได้ลุ้นเสมอ เงียบมาก Anfield เงียบมาก ไม่มีใครเชียร์เลยทุกคน ไม่ส่งไงเห็นไหมแฟนบอลเขาไม่พอใจที่ไม่ส่งไวๆเล่นไวๆเนี่ย เน้นคล่องบอล พอเน้นคล่องบอล แฟนใน Anfield มันก็น่าเบื่อ Liverpool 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 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคน2-0 Liverpool ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับก็ไม่ สำหรับผมแล้วไม่ได้สนุกอะไรมากขนาดนั้นนะแต่ว่าชนะก็คือชนะนะทุกคนแล้วก็แฟนๆมีเสียงดังเป็นบางช่วงแต่ส่วนใหญ่จะเงียบกันมากกว่านะครับ Arne Slot นะครับเดินโบกมือขอบคุณทุกคนนะครับ เรียกว่าโอเคนะทุกคนนะ คือฟุตบอลนัดเนี้ยนะครับฟุตบอลของอาร์เน่นัดเนี้ยผมได้ดูเป็นครั้งแรก รู้สึกว่า เน้นชัวร์ทุกคนเน้นชัวร์แต่ว่าผมอะไม่ค่อยชอบบอลที่แบบว่าครองบอลเท่าไหร่ ชอบแบบตื่นเต้นมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าจบด้วยการชนะมันก็โอเค happy กับแฟนๆบอลนะครับ ก็นั่นแหละจบไป2-0นะครับ Liverpool ชนะ ไม่เกินความคาดหมายนะทุกคนนะต้องมารอดูว่าเกมใหญ่ๆบรรยากาศมันจะดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าแฟนๆ Liverpool จะปรับตัวเชียร์ยังไงมากขึ้นนะทุกคนเพราะตอนนี้มันผมรู้สึกได้ว่าวันนี้กองเชียร์ค่อนข้างเงียบ แต่โดยรวมมันก็โอเคอ่ะทุกคนมันจบด้วยผลชนะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ จบ แต่ว่าเนี่ยแฟนๆออกจากสนามไวมากทุกคนคราวเนี้ย เนี่ยบรรยากาศก็หลังเกมคนก็กลับบ้านกันนะ วันนี้ผมไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องไปไหนนะครับนอนอยู่ที่ Liverpool เนี่ยแหละนะทุกคนนะ นี่ครับนี่ก็เป็นเมืองวิวเมือง Liverpool นะครับถ้ามองจาก Main Stand นะครับกูดิสันพาร์คก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับส่วนสนามใหม่นะครับแบรมลีย์มัวนะครับสร้างอยู่ตรงนู้นนะ เห็นป่ะทุกคนข้างแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับ นี่ครับเจอเพื่อนๆคนไทยนะครับหลังเกมวันนี้เป็นยังไงครับ
สนุกมากเลยเพราะว่าหลุยส์ดิอาร์สยิงเข้าค่ะ
ใช่ไหมหลุยส์ดิอาร์เล่นดีมากเลยเนาะ
ใช่ชอบดิอาร์สมากเลย
ใช่ วันนี้เป็นไงครับ
สนุกค่ะ สนุกมากนั่งอยู่หลังโกเลย
เกมแรก นั่งเรือหลังโกโอเคครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับหลังเกมนะทุกคนค่อนข้างเงียบนะอันนี้จบมาแล้วประมาณ40 นาทีนะครับ รถติดอยู่เพราะว่าถนนยังปิดอยู่นะ